ครับผมหลังนี้มีอาการครับ อุ้ยหัวกะโหลกใหญ่ คาบปลาผมไปแล้วคุณ กุดขา คุณครับ อุ้ยรุ่นไหนนะครับมาลุ้นน้ำกันครับ อู้หลังนี้ก็มีอาการกับพี่น้องทัดกันมากเลยครับ ครับกับหลังนี้นะครับ อยู่บนนอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ มุนอุยปุยอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บกู้เบ็ดแล้วครับเหยื่อปูครับเมื่อวานก็ถือว่าหมานนะครับใส่ยามกลางเว้น ครับผมมาเบิ่งตอนกลางคืนกันครับ กับกุดข่านะครับ ครับผมกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ สิเข่าหกโมงเช้านะครับ อากาศตอนเช้านี่สดชื่นดีครับ ครับผมมาเบิ่งหลังแหลกปากทอนะครับสิเป็นยังไง น้ำไหลครับ เพิ่นเปล่งน้ำออกนะครับ อู้เอียงคุยยุยคุยยุยไปพี่น้อง ป่าบ่ อุ้ยเบิ่งบ่หอยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง <laughs> กอดกันเป็นคู่เป็นคู่อยู่ โอ้เก็บไว้นะครับ เอาไว้ต้มใส่ตำบักหุ่งครับ ครับหลังนี้เหยื่อเหลือนะครับเดี๋ยวสิเก็บนะครับ ครับลงมาเบิ่งฟัง กุดขากันนะครับ ครับผม ฟังกุดขาสิเป็นจังได หลังแรก ปลาเป้าเล่นอีกแล้วครับ ปลาปลากระเป้า ครับลุ้นกันต่อนะครับ มันเจอหาหอยอีกแล้วว่าพี่น้องเอ้ย ครับเหยื่อตายครับ ครับเดี๋ยวจะพายางเบิงนะครับเดี๋ยว จึงยางเก็บเอาที่หลังครับหลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับ ครับผม หอยคือ หอยยางใหม่ๆพี่น้อง ครับผมหลังนี้มีอาการครับ อุ้ยหัวกะโหลกใหญ่ คาบปลาผมไปแล้วคุณ อู้พี่น้อง อู้บังครับ หลังเกาซ้ำหลังเกาเลยครับ ครับผม อุ้ยหมาเนี่ยครับหลังนี้ สามตัวลวดนะครับ เอ้ยบังครับ ครับโอ้ย ครับโอ้ยเหยื่อปูทำงานอีกแล้วครับ หลังนี่ถือสามตัวนะครับเสากับเสานี่ นะครับถืองูกัดครับ งูคาบหัวตาย ครับผม โอ้กินถือหมงเหนียวเหนียวพร้อมครับ เดี๋ยวเบ็ดม้วนนี้ผมสิได้ เปลี่ยนไอ้ดวงเบ็ดใหม่หมดนะครับเพราะใส่มาหลายคลิปแล้วครับ
ตัวงามเนาะ
แมนครับ
อืม
ใส่ลั่นบ่ถือบ่ลุง
บ่บ่บ่
ถือดอกคนลงช็อตหลาย
เย็น เออมันแมนอยู่มันมันตื่น
แมนครับ
มันตื่นไฟนะ
พ่อใหญ่แล้ว
ใส่ไว้แล้วก็หนี้เลย
บ่ใส่เอียน ครับบ่ได้กินนะครับเอียนนี่เบิ่งแต่ผมบ่ใส่บางลั่นจักเถื่อ
เออมันบ่คือมันลั่นเจ็ดแปดบางเสียไปกินกับบ่ได้
ครับผม ครับผมมาแล้วนะครับแต้มแรก นี่นะครับ ผมเลยบ่ใส่บังลั่นนะครับ แถวนี้น้ำขึ้นใหม่ไฟลงหลายเบิ่งแต่ปลาคอมันตื่นนะครับปกตินี่ปลาคอ เขาฟังไว้เลยครับ เงียบๆจังเขานะครับ ครับผมหลังนี่ ปูสบายดีครับ บัวสบายครับปูตายครับ ครับลุ้นน้ำกันเรื่อยๆนะครับ ครับหลังนี้ปูตายครับ ครับหลังนี้ยังเงียบเงียบหล่อนครับ ผมมีอาการเลยพี่น้อง ครับหลังนี้ปูสบายดีนะครับ หลังนี้กินสะบัดนะครับ สวบอยู่ครับเป็นป่าหน่อยครับ ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับกุดข่าตะเวนกำลังขึ้นครับ ค่อนข้างหกเนี่ยครับกุดข่า ครับย่างไปเบิ่งขั้นใดก็อยู่ซื้ออยู่ครับพี่น้องเลย ครับหลังนี้ก็เงียบครับ ครับปูตายครับหลังนี้ โอ้ยคือเงียบแต่ว่าตอนนี้ ครับพี่น้องหลังข้างหน้ามีอาการครับ แมนอีหลีครับ ครับผม คุณครับ อุ้ยรุ่นไหนนะครับมาลุ้นน้ำกันครับ ครับพี่น้อง ใส่ไหนเนาะครับนี่ อู้ใส่สวยครับใส่สวย อือมานะครับ ครับพี่น้องแต้มที่สองแล้วครับ ใส่งามๆเลยครับ มาเต่านี่ก็หมานคือกันครับ อ้าวเก็บแล้วครับ ครับไปลุ้นกันต่อครับหมานแล้วครับ จะได้เปลี่ยนเบ็ดใหม่หาเหยื่อใหม่ครับ ครับผม ครับแต้มสองแล้วนะครับ อู้หลังนี่ก็มีอาการกับพี่น้องทัดกันมากเลยครับ ครับกับหลังนี่เนาะครับ อยู่บนนอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ มุนอุยปุยอีกแล้ว อยู่บนนอกครับ อุ้ยมุนแห้ง อู้อยู่ครับอยู่ อุ้ยก้อนหน่อยๆก้อนหน่อยๆ อุ้ย โอ้ย โอ้ยหกแข้ง ครับผม ครับ มาอีกแต้มแล้วครับ อู้หมานครับเต้านี่สามแล้วครับ เก็บปลาหอยไปก้อยนะครับ โอ้ยตัวงามเลยพี่น้องเลย รุ่นแขนครับตัวนี้ หาขีดครับตัวนี้ โอ้เหียปูก็ธรรมดาครับ แสดงว่าชาวบ้านมันลงเหยื่อใส่เดือนนะครับ ว่าน่าจะเป็นเหยื่อปูครับเพราะเบ็ดขั้นสั่นนี่ขั้นละซานนึงครับเบ็ดเบอร์นิดหน่อยนะครับ ครับผม ครับสามแต้มนะครับ ไปดูกันต่อครับ ครับสามแต้มแล้วนะครับ ครับผม หลังนี้เป็นยังไงปูสบายดีครับ ครับเดี๋ยวจะมาเลาะเก็บเอานะครับ ครับหลังนี้ก็ ปูสบายดีครับ ครับได้ยินเสียงป่าดิดอยู่ด้วยครับ จะถึงเบ็ดบ่ถึงครับ ครับหลังนี้ก็ ปูสบายดีให้กันครับ ครับลุยกันต่อนะครับ ครับผม ครับตะเวนกำลังขึ้นแล้วครับ ครับลงเบิงฟังนี่นะครับ เป็นจังได ครับเงียบครับ ป่าเป็นตะขึ้นได้ครับฟังนี่ ครับปูยั่งนะครับ อือป่าแลนออก ยังเงียบอยู่ครับ ปูยังยังครับ ครับเหลือมาจากหลังนะครับฝั่งฝั่ง ป่าผือกุดขาครับ ครับผม เท่าแรกผมว่าผมจะเก็บปูนะครับ พอดีผมเก็บหอยมานะครับผมก็เลยปล่อยปูดีกว่าครับ ว่าเท้าใส่ยามจะถือหอยแล้ว ทับปูตายให้เก่านะครับ ครับผมปล่อยปูนะครับ ครับลุยกันต่อครับ ลุยปลานะครับ ครับล่วงเขามานำนะครับ ต้นบักกระดันนะครับพี่น้อง นี่ครับ บักกระดันหน่วยกลมครับตัวนี้ ครับผม นี่ครับ มันจะมีหน่วยกลมกับหน่วยหน่วยเลี้ยวนะครับ ครับอันนี้หน่วยกลมครับเก็บไปต้มใส่ป่าครับ ครับพี่น้อง เห็ดเพาะมันบ่ อู้เห็ดเพาะครับ เห็ดเพาะเน่า ครับผม ครับพี่น้อง เบิ่งครับ อู้เห็ดเพาะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็ดเพาะ เอามาหาป่าเดี๋ยวทางเห็ดเพาะพี่น้องเลย ครับผม ครับข้างกุดข่าเป็นป่าชุมชนนะครับพี่น้อง ครับผมฟังนี่จะเป็นกุดข่านะครับ ครับเดี๋ยวไปรุ่นเบ็ดกันต่อครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บเห็ดเพาะต่างหากนะครับถ่ายให้เบิ่งซื้อนะครับอุดมสมบูรณ์ครับบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานะครับบ่ขาดบ่อดเนาะครับ ครับรุ่นกันต่อนะครับ เข้าไม้เข้าไม้ โอ้ยตอนเช้าเนี่ยอากาศสดชื่นดีดีครับ ครับ หลังนี้สบายดีนะครับ ครับหลังนี้หล่อนนะครับ ครับพี่น้องหลังนี้มีอาการครับ อุ้ยอยู่มาเนาะพี่น้องเอ้ยปลามุนอีกแล้วครับ ครับผมมาดูน้ำกันครับว่าสิอยู่บ่อยู่นะครับดันที่เก่านะครับ ครับอยู่มาเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ เดี๋ยวล่ะ เงียบเนี่ย ใส่ ผมยานแต่บอกหัวกระโหลกไงครับ โอ้อยู่ครับอยู่ ครับ มาแล้วครับ โอ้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 ยของยังอีก ครับพี่น้อง มาแล้วครับแต้มสี่นะครับ ครับงามๆเลยครับ โอ้ยกินเลิกพร้อมพี่น้องเอ้ยครับผมกัดสายนะครับตัวนี้ โอ้ยกินเลิกแห้ง ผมเลิกละดีครับมันสิได้อยู่นะครับ ครับแต้มสี่นะครับ เบ็ดเหลือมาจากหลังนะครับลุ่นกันต่อครับ ก็ล็อกก็ลอยมาน้ำอีกแล้วครับแลนมัวเดี๋ยวเกาะเบ็ดอีก ก็จะเอาออกให้ก็อุ้ยซอย ก็พอจับนะครับ ก็จะดึงออกได้ ครับหลังนี้ปูตายครับ สงสารก็สงสารใจให้ก็ใจให้นะครับ ครับยังเงียบอยู่เนาะครับ ครับเบื้องหลังนี้นะครับ ครับยังเงียบครับ ครับตอนกลางคืนแต่คนพวกกวนนี่กินดีนะครับ เงียบปูนี่เงียบปลาขึ้นเนาะครับ ครับ หลังนี้เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ครับหนึ่งต่อครับเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับผม หนาหนาแห้งครับ ครับมาเบิ่งไต่ ผมบักกระดันครับ อู้หลังคุณกินบ่อยู่นะครับพี่น้อง ครับหลังนี้เหยื่อยั่งครับ เบื้องหลังพี่โอ้ย เบิ่งครับ บ่อยู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวเก็บเบ็ดแล้วก็ไปรุ่นฟัง อ่าหัวกุดขานะครับ ครับผม ครับเอาเบ็ด ไว้รถก็นะครับ อ้วน อ้วน นี่แหละครับอ้วนเฝ้ารถมีแต่คนยานนะครับ อ้วน ครับฟังกุดขาก็หยามมาเรียบร้อยครับได้สี่แต้มนะครับ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งนี่ครับ ฟังหัวกุดขาทางนี้นะครับ ครับลุ้นน้ำกันนะครับ เบ็ดสิบก็หลังนี่แหละครับ ครับหลังนี้ปูตายนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็นขั้นเบ็ดเจ้าของ อยู่ใส ครับหลังนี้มีอาการครับ ครับผม ครับอยู่บนนอกครับพี่น้อง ครับดูน้ำกันนะครับ อุ้ยอยู่เวลาพี่น้องเอ้ย เป็นไร โอ้บ่อยู่ครับ กินสะบัด โอ้ยเนาะมีอาการจะบ่อยู่ครับ ครับไปลุ้นกันต่อครับ ครับตะเว้นขึ้นเร็วนะครับแต่ว่า เมฆบังไว้นะครับอากาศก็เลยบ่ฮ้อนครับ มีลมบ่อยๆพร้อมนะครับ ครับผมลุ้นกันต่อครับ ครับเครือหลายครับ หลังนี่ หลังนี่ก็มีอาการเลยครับพี่น้อง ครับ นี่ อยู่บนนอกปะตะนี่ โอ้อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้อยู่ครับ โอ้โอ้ ครับใส่สวยๆครับ เออ โอ้พันเครือ ต้นไม้ตัวนี้ เออเออกองแน่นอยู่ครับ นี่มะ ต้นนี้ดิเหนียวแท้ครับพี่น้องเอ้ย ครับผม โอ้ยเหนียวแห้งต้นอันนี้ เครือก็หลายครับ โอ้ยเครือ ครับแต้มที่หาเนาะครับ ครับผมเดี๋ยวเก็บกันครับ ครับหมานมาอีกแต้มนะครับรุ่นกระต่อครับ ครับหลังนี้เหียตายครับ โอ้โอ้ ครับตายครับเหยื่อ ครับหลังนี้เหยื่อบ่ตายนะครับเดี๋ยวปล่อยนะครับ ครับรุ่นกระต่อครับ ครับหลังนี้ปูตายนะครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดเลยนะครับ ครับเหยื่อตายหลายหลังนะครับ ครับผม ครับหลังนี้ก็ เหยื่อหล่อนนะครับ ครับพี่น้อง กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ เช้านี้ก็ถือว่าหมานครับเก็บหอยมานำนะครับ ครับผมได้หลายแต้มนะครับ ได้ห้าแต้มครับอ่า เมื่อวานก็ได้มาหกแต้มนะครับ ครับผมหาปลาขายนะครับปลาข้อนี่ราคาดีนะครับ ยังบ่ได้ราคาก็ ร้อยหนึ่งนะครับ ครับโลละร้อยครับ ครับแต่ ถ้าปลามันหลายผมก็เฮ็ดแดดเดียวนะครับที่ว่า ส่งให้พี่น้องเฮานะครับ ครับช่วงนี้ปลา ขายดีนะครับแล้วก็แดดก็บ่มีนะครับ ก็เข้าช่วงฤดูฝนเต็มที่นะครับ แดดก็บ่มีให้ตากปลาเลยนะครับก็ขออภัยนะครับผู้ใดที่สั่งปลาแดดเดียวแล้วบ่ได้นะครับ ครับผมมันบ่มีแดดให้ตากนะครับผมก็เฮ็ดปลาแดกที่ว่าครับเพิ่นเฮ็ดปลาแดกตอนนะครับ อัดแห้งไว้อ่าบ่ต้องเฮ็ดมีน้ำนะครับเฮ็ดแบบเวลาเขาได้มากินเขามาหมกมาปิ้งนะครับ ครับผม ก็ถือว่าหมานแห้งครับ ครับก็เก็บบักหอยมานำครับเก็บบักหอยไว้เฮ็ดเมนูครับเพื่อได้ตำบักหุ่งนะครับ ต้มแล้วก็ซอยไว้ตำบักหุ่งนะครับไว้ก้อยนะครับเป็นกับข้าวบ่ต้องไปซื้อเขานะครับ บ้านเฮาบ่อึดแนวอยากแนวกินนะครับถ้าขยันนะครับ ครับผมถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับไทยดีก็ฝากกดติดตามนะครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่ได้พลาดคลิปของผม ฝากน้ำแน่ด้วยครับหาอยู่หากินถิ่นราษี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับเบ็ด ชุดนี้ตะขอผมสิยักไม่เหมือนนะครับ ครับผมเราไป เบิ่งผลงานร่วม อยู่บ้านนะครับ ครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานเศร้านี้นะครับ ครับผม ใส่งามๆเลยนะครับ ครับโอ้ยตายครับ นี่ครับ ครับตัวนี้ตายเดี๋ยวผมเฮ็ดปลาแดกนะครับ ครับตัวนี้เป็นผลงานของ วังหมู่ว่านนะครับใส่ยำกระเว้นครับหกแต้มครับ ครับ สิปล่อยนะครับ ตัวตายครับ ครับเรียบร้อยสองตัวนะครับ ครับผมเก็บบักหอย ไปก้อยไปตำบักหุ่งนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งปลาร้าปลาแดกที่ผมเฮ็ดนะครับผมกำลังอัดเกลือไปอยู่ครับ ครับนี่เป็นปลาร้าที่ผมเฮ็ดนะครับหลายนะครับอยู่นี่ประมาณห้าโลเลยครับ ครับ ครับก็เหลือแต่ แช่เกลือไว้คืนหนึ่งมื้ออื่นผมก็จะขัวห้ำนะครับแล้วคลุกใส่ห้ำแล้วอัดกระปุกไว้ครับ แต่ก็อีกสามเดือนผมจังสิใส่ข้าวขัวนะครับให้หอมนะครับครับผม